สวัสดีค่ะ และวันนี้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆชาวตราดนะคะ ที่อยากจะเห็นว่าวันนี้ดาราเขาจะสวมใส่เสื้อผ้าสวยๆอะไรกัน รวมทั้งบรรยากาศสนุกสนานหลังเวที วันนี้เดี๋ยวแหวนจัดให้ตามมาเลยค่ะ มาทางด้านนี้กันบ้างนะคะ เสื้อผ้าของเหล่าศิลปินของเรานะคะ แอบดูแอบดู นี่ของน้ำฝนพัชรินนะคะแหมมีป้ายชื่อแปะไว้ให้ด้วยนะคะ เออโอ้โหสวยงามเปรี้ยวเก๋ไหนดูซิตัวนี้ของใคร แอลแอล อ๋ออันนี้ของเก่งนะคะ ตัวนี้ของพี่ Tui Kiatkamol นี่ชุดเปรี้ยวนะดูแม้แต่เห็นแค่นี้อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องไปดูบนหุ่นของเราดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะสิ่งที่แหวนพาคุณผู้ชมไปชมกันน่าจะจุใจกันพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้นะคะที่ยืนอยู่ข้างๆแหวนเป็นคู่พระนางสุดฮอตจากละครเขยบ้านนอกคุณจ้าจิตาภาและคุณ Tui Kiatkamol ค่ะ สวัสดีค่ะ แหมวันนี้นะคะมากันถึงจังหวัดตราดเตรียมโชว์เด็ดๆอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
ครับวันนี้เราก็เอาเพลงในละครเขยบ้านนอกมาร้องกันคนละเพลงนะแล้วก็มีเพลงคู่ซึ่งอยากรู้ว่าเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เพลงใช่ค่ะ แหมตอนนี้ก็เห็นทั้งสองคนเตรียมพร้อมแล้วพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะงั้นเดี๋ยวไปชมโชว์บนเวทีกันเลยค่ะ
เสียงเสียงอย่าหายเสียง เสียงเสียงเสียง เธอที่เกิดมาจน เป็นคนมันนอกคอกนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่นักร้องดาราแต่น่ารัก100%หัวใจดวงเดียวได้ จะชูกับใครก็ไม่เป็น มีเพียงหัวใจมา present ได้โปรดอย่าเพิ่งคอมเมนต์ดูให้เห็นข้างในชาวตราดไป บ้านนอกใช่ไหมไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ที่เป็นบ้านนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนคุณบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าถึงนึกเลยหัวใจฉันหย่อนสักบ้างเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า มารักกันดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกัน มารักกันไว้ดีกว่า